สวัสดีครับ วันนี้ลุงปั่นจะพามาผัดหมี่โคราชกินครับ ได้ชุดสำเร็จรูปมาจากโคราช แต่ก่อนอื่นลุงก็ เจียวกระเทียมหอมแดงก่อน เจียวกระเทียมหอมแดงก่อนครับ ผัดหมี่โคราชอร่อยอร่อยเดี๋ยวเจียวกระเทียมกับหอมแดงก่อนนะครับ ผัดหมี่โคราชนะครับ ลุงเจียวกระเทียมหอมแดงแล้วก็ เจียวเนื้อวัว จะใส่เนื้อวัว ผัดหมี่โคราชใส่เนื้อวัว หรือว่าลวน ถ้าภาษาโคราชเขาก็เรียกว่าลวนเนื้อนะครับ ลวนเนื้อให้มันสุกก่อน ครับ เจียวกระเทียมหอมแดงกับเนื้อลวนให้มันสุกครับ รับรองอร่อยครับ ต้องทำให้เนื้อสุกก่อน จะได้ไม่คาว แล้วค่อยเพิ่มสเต็ปต่อไป แต่เราก็ใส่เครื่อง ซอส ซอสสำหรับผัดหมี่โคราชลงไป เมื่อเนื้อสุกแล้วเราก็ใส่ซอสที่จะเป็น <coughs> ของผัดหมี่โคราชลงไปนะครับ ถ้าเนื้อสุกแล้ว เราก็ผัดซอสให้มันเข้ากันกับเนื้อที่เราใส่ลงไปครับ ผมก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียก สักสองช้อนโต๊ะก็พอครับ ใส่เยอะมันจะเปรี้ยวเกิน แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เติมน้ำเปล่าลงไปครับ อีกนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รอให้น้ำเดือดครับผม รอให้น้ำเดือด โอเค ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ลอง เป็นไงบ้าง โอเค แล้วเราก็เอาเส้นหมี่โคราชใส่ลงไปเลยครับ เส้นหมี่โคราชลงไปเลย ใส่เส้นหมี่โคราชลงไปแล้วครับทุกคน นี่ ก็ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะสุกนะครับ ผัดเส้นหมี่โคราชไปเรื่อยๆ แล้วน้ำก็จะแห้งไปเรื่อยๆ เพราะว่า เส้นหมี่โคราชมันแห้งถูกอบแห้งมาใช่ไหมครับ มันก็ดูดซับน้ำซุปเข้าไปในเส้น มันก็จะอร่อยกลมกล่อม รสชาติ สุดยอดเลยละครับ สีสันใกล้เคียง สีสันใกล้เคียงที่เขาทำขาย แต่รสชาติไม่ต้องห่วงครับ อร่อยอยู่แล้ว ลุงลองชิมน้ำดูแล้ว รสชาติโอเคเลยครับ ได้ เราปล่อยให้ เส้นหมี่เขาดูดซับเอาน้ำซุปเข้าไปในเส้นแล้วเส้นเขาก็จะนิ่มครับ เส้นเขาจะนิ่มเอง เพราะเป็นหมี่อบแห้งเส้นหมี่อบแห้งครับจากโคราช ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกผงลงไปนะครับ แต่ลุงไม่ค่อยชอบเผ็ดเท่าไหร่หรอก ลุงไม่ปรุงไม่ไม่ใส่พริกครับ กินกับข้าว สวยร้อนๆนะครับ หรือจะกินเล่นก็ได้ครับ บาย เส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะครับ ตอนนี้ยังแข็งอยู่ครับ เพราะว่า น้ำซุปยังเหลืออยู่ แล้วก็จะสูบซับน้ำซุปไปเรื่อยๆให้ทั่วถึงครับ เส้นยังแข็งอยู่เลยตอนนี้ ที่สีของเส้นหมี่เป็นสีดำ เพราะว่าในน้ำซอสเขาจะใส่ซีอิ๊วดำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะผสมซีอิ๊วดำอยู่แล้ว ใครชอบ ผัดใส่ไก่ก็ได้ ใส่หมูก็ได้ แต่วันนี้ลุงผัดใส่เนื้อนะครับ เพราะว่าลุงมีเนื้อซอยอยู่ รวนเนื้อให้สุกแล้วเราค่อย ใส่เครื่องปรุงของเอ่อ ที่เขาให้มาในถุงนะครับ ได้ทีแล้วก็เพิ่มน้ำลงไป แล้วก็ใส่เส้นหมี่พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นหมี่นะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งหมดครับ น้ำแห้งหมดเส้นก็นุ่มพอดีครับ เส้นเริ่มนุ่มแล้วครับ ถ้ามีถั่วงอกมาโรยหน้าสักหน่อยก็จะดีครับ แต่ว่าไม่มี ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องใส่ครับทุกคน นี่เลย รับรองอร่อยแน่ครับ ความเปรี้ยวได้จากมะนาวอยู่แล้วครับ ใส่น้ำมะขามเปียกครับเฮ้ยเราไม่ได้ใส่มะนาวโทษทีครับ ได้จากน้ำมะขามเปียกนะครับ ความเปรี้ยว <coughs> เส้นหมี่โคราช ผัดหมี่โคราชส่วนใหญ่เขาจะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ เขาจะไม่ค่อยใส่มะนาว แล้วก็กระจาย เพื่อที่จะให้ เขา ดูดซับน้ำให้หมดนะครับ ในกระทะ ผัดหมี่โคราชอร่อยอร่อยครับ เสร็จแล้วครับ คราวนี้ก็ตักใส่จานได้เลย นี่แหละครับ ควันโอ้ยอุ้ยน่ากินไหมครับทุกคน ผัดหมี่โคราช แบบลุงปั่นครับ อร่อยอร่อยครับผม อ่า